เฮ้ย นี่ อะไรกันเนี่ยฮะ
ผมขอโทษครับแม่
ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวหนูเช็ดเองค่ะ
วิว มานี่ มานี่
อะไรคะแม่
วิว วิวดูแลซันมาเป็นปีเลยอะเอาชีวิตไว้ทิ้งกับคนตาบอดเนี่ยนะ ฮะ เฮ้ย กลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่คะ แต่หมอบอกว่าถ้าหากว่าเราได้กระจกตาที่เหมาะสมกับซันน่ะ ซันเขามีโอกาสกลับมามองเห็นได้สูงมากเลยนะคะแม่
แล้วเมื่อไหร่ หมอแค่บอกว่ามีโอกาส แต่ไม่ได้แปลว่าจะหายนี่ เอางี้ แม่มีทางเลือกให้สองทาง ทางแรก กลับบ้านไปกับแม่ ทางที่สอง ถ้าไม่กลับ ก็ไม่ต้องมาเรียกแม่อีก
แม่คะ แม่ ซัน
เนาะวิว
วิวต้องไปแล้วนะ วีซ่าที่วิวทำไว้อะ เรียบร้อยแล้วล่ะ
วิวไปเถอะ มันเป็นโอกาสที่ดีของวิวอะ ไงก็ ซันขอให้วิว ประสบความสำเร็จนะ โชคดีนะวิว
อืม วิวไม่อยู่อ่ะ ซันดูแลตัวเองดีๆนะ
อืม
วันที่ซันผ่าตัด วิวไปไม่ได้นะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องราวระหว่างเรา ขอให้ซันคิดซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ วิวสั่งของโปรดมาให้ซันทั้งนั้นเลยนะ
ขอบใจนะวิว นี่วิว
ฮะ
ผ่านมาห้าปีแล้วอะ ทุกอย่างนี่ยังเหมือนเดิมเลยเนาะ แต่ สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปอะ ก็คือ เราสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอะ
ยังไงเนี่ย วิวก็ยินดีกับซันด้วยนะ ซันกำลังจะแต่งงาน ผู้หญิงคนนั้นคงสวยมากๆเลยใช่ไหม
อืม นี่วิว ซันมีรูปให้ดูด้วยนะ เป็นรูปซันกับภรรยาของซันน่ะ วิวลองดูสิ
สวยจังเลย ซันคงมีความสุขมากๆเลยใช่ไหม
เออวิว แล้ว เป็นไงบ้างอะ หลายปีที่ผ่านมา วิวสบายดีไหม
อืม วิวสบายดี นี่วิวก็เพิ่งจะแต่งงานไปนะ วิวว่าวิวก็คงจะมีลูกเลยเหมือนกัน
แล้ว ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขา ดูแลวิวดีไหม เขายังไปรับไปส่งวิวอยู่หรือเปล่าอ่ะ แล้วก็ ยังยอมไปต่อแถวซื้อขนมวิวที่ชอบหรือเปล่าอ่ะวิว
เขาก็ทำทุกอย่างเหมือนที่ซันเคยทำนั่นแหละ เราสองคนน่ะ ต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว วิวว่าเราควรที่จะทิ้งอดีต ปล่อยมันไปได้แล้วเนาะ
วิว วิวจะโกหกซันไปถึงไหนอะ ในรูปแต่งงานเนี้ย มันมีแค่ซันคนเดียวนะ
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า
อ่า สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าที่ร้านน่ะ มีเบอร์เกอร์ปลากับนมร้อนไหมคะ
เบอร์เกอร์ปลาที่ร้านมีค่ะ ส่วนนมร้อนไม่มีอะค่ะ มีเป็นนมที่แช่เย็นแล้วได้ไหมคะ
งั้นฉันรบกวนขอช่วยให้อุ่นหน่อยได้ไหมคะ พอดีแฟนของฉันชอบดื่มนมร้อนนะคะ
อ๋อได้สิคะ เอ่อคุณลูกค้าคะพอดีว่า ลิปสติกของคุณลูกค้าค่ะเลอะออกมาค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอฝากไม้หน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ คุณลูกค้าเดินได้นะคะ
ค่ะ ดวงตาของฉันเข้ากับผู้ป่วยได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
แต่คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมครับว่าคุณจะมอบดวงตาให้กับเขา ถ้าเกิดคุณให้เขาไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับ
ไม่ต้องคิดอะไรแล้วค่ะคุณหมอ ฉันขอแค่ให้เขาได้กลับมามองเห็นอีกครั้ง ฉันก็พอใจแล้วค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ เอ่อ พอดีวิวนึกขึ้นได้ว่าวิวมีธุระอ่ะ วิวขอตัวก่อนนะซัน
วิว วิวทำแบบนี้ทำไมอ่ะ วิวทำเพื่ออะไรอ่ะวิว
ถ้าซันได้รักใครจริงๆอ่ะ ซันก็คงทำทุกอย่างเพื่อคนคนนั้นเหมือนกันใช่ไหม
วิว ซันกำลังจะแต่งงานนะ แต่ตอนเนี้ย ซันไม่มีเจ้าสาวอ่ะ แล้วซันก็ส่งการ์ดเชิญให้เพื่อนๆหมดแล้วอ่ะ วิว อยากมาเป็นเจ้าสาวให้ซันไหม
วิวจะเป็นเจ้าสาวให้ซันได้ยังไง ตอนนี้วิวไม่คู่ควรกับซันเลย วิวขอแค่ให้ซันมีความสุขแค่นี้วิวก็พอใจแล้ว
นี่วิว ถ้าซันไม่มีวิวอะ ซันจะมีความสุขได้ยังไงอะวิว แหวนวงเนี้ย มันแทนความรักของซัน ที่มีต่อวิวนะ เพราะวิวอะ ทำให้ซันอะ ได้มองเห็นอีกครั้งนะ วิวคือดวงตาของซันนะวิว เราแต่งงานกันนะ และซันสัญญานะ ว่าซันน่ะ จะดูแลวิวตลอดไป ทั้งชีวิตของซันเลย